ดวงความรักชาวราศี ธนู ชาวราศีธนูความรักตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30กันยายนนี้ ชาวราศีธนู รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย กำลังรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบ ไม่ว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ก็ยังรู้สึกแบบเดิมๆเพราะฉะนั้น ในช่วง30วันนี้ ชาวราศีธนูอาจจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต การตัดสินใจเนี่ย มันมีไม่เยอะหรอกครั้งแรก การตัดสินใจเรื่องการเรื่องงาน ครั้งที่สองหาผัวหาเมีย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนู ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดดาบไม่ว่าจะเป็นไพ่ฮาเดส เป็นไพ่ของการจบเป็นไพ่ของการจากเป็นเรื่องของอุปสรรคต่างๆ แต่ไพ่ใบนี้ ไม่ได้หมายความว่า มันจะไม่มีอะไรดีเลยเหรออาจารย์เทพ เพราะฉะนั้นไพ่ฮาเดสหมายความว่า ความเก่าหายไปความใหม่ที่ดีกว่าอันนี้กลางๆนะความใหม่ที่กำลังจะเริ่ม กำเนิดเกิดใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในช่วง30วันนี้ที่ราคา เนี่ยชาวราศีธนูก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16 ธันวาคมจนถึงวันที่15 มกราคมที่ราคา อ้าวว่ากันแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนู ใครที่คบกันอยู่หรืออาจจะหมายความว่า ตกล่องปล่องชิ้นนะอยู่กันแบบผัวแบบเมียแล้วหรือกำลังคุยกันความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการยังไม่เกิดการซีดอุ้ยซีดอุ้ยคือการปี้เนี่ย หรืออาจจะจัดกันมาแล้ว 2-3 เดือนแต่รู้สึกว่า สถานการณ์มันแหม่งแม่ง ไม่เข้าใจว่าคนที่เรากำลังคบอยู่นี้ใช่หรือไม่ใช่ เนี่ยถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาอาจารย์บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากเพราะอะไรชาวราศีธนูเป็นคนใจดี ชาวราศีธนูเป็นคนใจใหญ่ชาวราศีธนูเป็นคนที่เขาเรียกว่าอ่อนโยน จริงเหรออาจารย์เทพจริงเหรอ ปากร้ายใจดีอาจจะเสียงดังแต่บอกได้เลยว่าไม่ทุกคนที่เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้ว 95% เป็นแบบนี้หมายความว่าคิดยังไงพูดแบบนั้นถ้ารักใครแล้วจะไม่เปิดใจให้ใครกูจะเอาหีบเดียวหำเดียวจะไม่ยุ่งกับใครทั้งสิ้นนี่คือชาวราศีธนู แล้วชาวราศีธนูเป็นคนที่เหมือนมีเวทมนต์ เป็นคนที่เหมือนมีญาณวิเศษ แต่บางครั้งก็พลาด เพราะฉะนั้น หลังจากพลาดมาแล้วชาวราศีธนูเข้าใจว่าบทเรียนที่ผ่านมาอันนั้นยิ่งใหญ่มาก จะไม่ว่าความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก จะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ แต่สิ่งที่อาจารย์เตือนอย่า เอาอดีตมาเทียบกับปัจจุบันเอ้ยผู้ชายมันต้องเฮี้ยมาผู้หญิงเนี่ยมันก็ไม่น่าเลยเพราะกูโดนไปหลายล้านแต่ก็ยังไม่ได้ซีดอุ้ยเลยอาจารย์เทพ นะอย่าคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนแต่ละคน ไม่มีใครเหมือนใคร จำไว้นะจำไว้เป็นแบบนี้เอาเป็นว่า ในช่วงนี้ความรักอาจจะรู้สึกว่ามันแปลงๆรู้สึกว่ามันแปลกๆ นะ ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาที่ ไลน์ ID ตรงนี้นะ เทพละวะภาษาฝรั่ง เนี่ยแบบนี้แล้วอาจารย์ก็มีข่าวดีสำหรับพื้นที่ด้านหลัง อันนี้เป็นพื้นที่ขอบคุณสำหรับอาจารย์เทพให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลก ใครมีธุรกิจใครอยากจะหาพนักงานอะไรพวกเนี้ยนะมีสินค้ามีบริการ แล้วอยากจะโฆษณา ที่ผ่านมาโฆษณากับไอ้เฟซบุ๊กเนี่ยโดนแดกไปโดนไปเยอะเลยจะได้แต่ยิ่งทำยิ่งจน เอาเป็นว่าตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยนี่คือหลุมพรางหรือเปล่าก็ไม่ต้องเอามาโฆษณาตรงนี้เป็นพื้นที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอย่างเช่นเนี่ยทำมาแบบนี้ให้สวยๆ แค่บอกเขาว่านี่คืออะไรยาแก้ไอจบ หรืออย่างนี้อย่างเงี้ยรู้สึกว่า มัน ไม่ชัดเท่าไหร่แต่ก็ใครที่จะทำงานติดต่อดารานักแสดงนักร้องไปทำการแสดงก็ติดต่อมาทางนี้ได้เลยจะจัดงานอีเวนต์ระดับประเทศระดับโลกพา มีวันเกิดอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยากจะเอาไม้พิรมพรไปทำการแสดงที่นู่นก็ทำได้นี่เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เนี่ยเอาว่าแค่นี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย โฆษณาฟรี แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย คันผมร่วงมีรังแคก็คิดถึงใคร เจ้คนนี้เลยเอแฮ เห็นสัญลักษณ์ก็สนับสนุนกันถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน เงินทองก็ไม่รั่วไหลอย่างเงี้ยโซฟากินแล้วพุงยุบก็หมายความว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ อะไรที่ตกค้างออกไปคือการขี้นะการขี้นะขา นะอย่างมะขามแม่แดนเนี่ยนะโฆษณาหน่อยอย่าคิดว่าเป็นการรบกวน เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้น นะสุดท้ายแล้วเรามาอยู่บนโลกใบนี้ชั่วคราวเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวพวกเราก็ไปฮะ ทำอะไรได้ช่วยเหลือก็ได้ช่วยแล้วก็มีข่าวดีท่านใดที่อยู่ณประเทศเยอรมนีนะ รายละเอียดไม่ต้องไลน์มาหาอาจารย์เทพหนูจะสมัครงานทำไงไม่ต้องโทรมาหาอาจารย์ให้เบอร์ชัดเจนแล้วนี่ ให้โทรหาคุณเล็ก ร้านบูไทย รับสมัครพนักงานนวด อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ขยัน นะ อดทน มีความรักให้กับเพื่อนร่วมงานยังไงก็ไม่มีจนยังไงก็ไม่มีอดอยาก เพราะฉะนั้นให้โทรไปหาคุณเล็กรับสมัครพนักงานนวด เนี่ยรายละเอียดไปคุยกันเองไม่ต้องมาถามอาจารย์เทพหนูจะสมัครงานอย่ามายุ่งอะไรกับอาจารย์ นะโทรไปบอกชัดเจนแล้วว่าตรงนี้ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ นะ ข้าวฟรี ที่อยู่ฟรี นะก็หมายความว่าอาหารฟรีที่อยู่ฟรีภาษีจ่ายเองแล้วกฎเหล็กสำคัญที่สุดห้ามยืมตังค์เจ้าของร้านเพราะนี่คือเขาเรียกว่า please please อ่ะแค่นี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยชาวราศีนี้ชอบการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการแก้เคล็ดบางอย่างที่สถานการณ์มันแย่ๆอยู่ ต้องจำไว้ว่าชาวราศีธนูก็มีจุดอ่อนทุกราศีมีจุดอ่อนหมดบางราศีโกรธกันแล้วทะเลาะกันแล้ว คืนดีกันหน่อย พาไปกินข้าวจบอาหารอร่อยๆร้านไหนชูรสเยอะพาไปร้านนั้น แต่ชาวราศีธนูเนี่ย ชอบเรื่องของธรรมชาติ ชอบเรื่องของการท่องเที่ยว นะพาไป อะไรก็ได้ไปตากแดดตากชอบอย่างเงี้ยชอบ ให้ไปแบบนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้30วันนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ อาจารย์บอกว่าไม่ทุกคนนะที่จะเกิดสถานการณ์แบบนี้แต่หมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ย มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เนี่ยเทพโครนอส คนนี้ชาวราศีธนูหมายความว่าชาวราศีนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของดวงเชื่อในเรื่องของความลี้ลับต่างๆเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูอาจจะเจอใครบางคนนะ ไป เจอปุ๊บหรือจะไปเจอกันณสถานที่ที่เขาเรียกว่า อะไรที่ไม่ใช่อโคจรเป็นสถานที่ที่ ดีเป็นมงคลสถานที่ที่เป็นมงคลก็หมายความว่าจะเป็นวัด นะหรือว่าจะเป็นไปกราบพงกราบพระแล้วก็ไปเจอ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูในตอนนี้ไพ่หมายเลข 9บอกว่าจงใช้สติเยอะๆใช้สติเยอะๆหมายความว่ายังไงบางสิ่งบางอย่าง การไม่โต้แย้งดีที่สุด การไม่โต้แย้งไม่ได้หมายความว่าฉันแพ้หรือชนะ แต่ฉันไม่อยากจะเข้าไปยุ่งกับปัญหาแต่ตรงนี้แล้วอาจารย์บอกอย่างหนึ่ง คนรักของเราไม่สนหรอกว่าเรา พูดอะไรกับเขา ต้องฟังให้ถึงสุดท้ายนะเขาไม่สนหรอกเขาไม่จำหรอกว่าเราปฏิบัติยังไงกับเขา แต่เขาจะจำแม่น แล้วก็ฝังไปในจิตใจของเขา เมื่อทั้งสองสิ่งนั้นทำให้เขารู้สึกยังไงอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นคำพูดที่มันเสียดแทงการปฏิบัติที่มันรู้สึกว่ามันเป็นทางลบอันนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นความรู้สึกสำคัญที่สุด สำคัญที่สุด นะ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูอย่างที่อาจารย์บอกบางคนอาจจะตัดสินใจไปแล้ว 80% ว่าจะจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนคนนั้นที่เห็นแก่ตัวคนคนนั้นที่ใช้คำพูดที่รู้สึกว่าทำให้ฉันไม่มีพลัง ไม่อยากจะเดินไปต่อแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เคยคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาไหมจะ10 ปี5 ปี3 ปีที่ผ่านมาวันแรกที่เราเจอกันทำไมเรารู้สึกดีจังเลย แล้วทำไมเรายิ่งอยู่กันไปทำไมเห็นแต่ความไม่โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกเนี่ยมันหมายความว่า ลองพูด ให้เหมือนวันแรกสิโอ้หน้าเธอใสมากเลย ธนู ปีนี้เราก็50 กว่าแล้วนะ แต่หน้าเธอยังใสปิ๊งอยู่เลยอะเหมือนตอนที่เราเจอกันตอนอายุ14 15นั่นแหละ มันจะเกิดความชื่นใจถึงจะเหี่ยวย่นก็เหี่ยวย่นแบบมีคุณภาพนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัวเรื่องความรักเพราะอะไรมันเจ็บมาเยอะมันเจ็บมาเยอะ แต่ก็ขอให้ระวังไพ่ใบนี้ก็บอกอีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์ของเราบางครั้งบางคราวอาจจะมี เรื่องของบุคคลแวดล้อมเนี่ย ถ้าเราจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ความรัก อยากจะอยู่ต่อเนี่ย ก็ต้องไปถามว่าไอ้คนที่เขามีครอบครัวที่เขาไม่ค่อยทะเลาะกัน ที่เขาอยู่กันมานานแล้ว เขาจะบอกเราได้ว่าทำยังไงถึงจะอยู่ต่อกันได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ เราคู่รักของเราไปปรึกษาคนที่เขาเป็นโสด แล้วเขา ไม่ได้มีชีวิตครอบครัวที่เป็นครอบครัวเขาก็จะบอกได้ว่า มึงเลิกเหอะมึงเชื่อกูสุดท้ายเหมือนกูมึงจำไว้เลยเฮี้ยทุกคน อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการเลือกที่ปรึกษามีความสำคัญ มีความสำคัญอย่างมากด้วยอาจารย์ว่าแบบนี้เลยนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนู ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุยกันอยู่ต่างแดนหรือว่าคบกันแล้วเราอยู่ประเทศหนึ่งเขาอยู่ประเทศหนึ่ง ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะจบความสัมพันธ์นะว่ากันแบบนี้เลยแต่ในระหว่างนั้นอาจารย์บอกแล้วว่าชาวราศีธนูเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่ารักใครรักจริงรักแล้วเขาเรียกว่าดมยันตูด เป็นแบบนี้อ่ะสำหรับเรื่องของมือที่3อาจารย์ยังไม่เห็นแต่สถานการณ์อาจจะมีการ แปรผันก็ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานปาร์ตี้ต่างๆในเรื่องของการทำงานต่างๆเราขณะที่เรารู้สึกว่าลูกผีลูกคน แล้วมันก็มีอะไรมายั่วยวนในความรู้สึกของเรามันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่ใหม่น่าจะปลอดภัยกว่า จำไว้ว่า นั่นเป็นเพียงแค่เปลือก เรายังไม่ได้รู้จักจิตใจเขาเลยแค่เห็นว่าโอ้โห นมบึ้มว่ะอาจารย์ ผมเนี่ยสอยได้แน่นอนเลยการงานผมโอเคอยู่แล้วผมมั่นคงอยู่แล้ว โอ้โหบั้นท้ายอาจารย์เทพบั้นท้ายไม่ต้องบอกเลย คนนี้นะผมจะไม่ให้หลุดเลยอันนี้เป็นเรื่องของเปลือกแต่พอเข้าไปจริงๆนะบางคนอาจจะเข้าไปจีบติดนะหลังๆมาอาจารย์เทพ ผมหมดไป 7-8 ล้านแล้วเนี่ย ทั้งนมทั้งตะโพกผมยังไม่เคยเห็นเลยยังไม่เคยเสื้อผ้ายังไม่เคยหลุดเลยอาจารย์เทพมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นมันต้องดูกันให้ลึกคุยกันก่อนอะไรกันก่อนนะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ย ถ้าความรักเนี่ยจำไว้เลยไม่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์เลย รักก็คือความรัก นะว่ากันแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูนะ ก็ต้องระวังเรื่องของอะไรเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีหรือหมายความว่ามีใครบางคนคิดไม่ดีกับเรา อยากจะแย่งผัวอยากจะแย่งเมียถ้าเราดีสักอย่างจำไว้ว่าไม่มีใครมาแย่งจากเราได้ ทำไมบางคนมีเมียหลายคนเนี่ย 5-6 คนเลยอาจารย์เขาทำยังไงทำไมผมหาเมียไม่ได้ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามองกันทางวิทยาศาสตร์ ถ้า ใครก็แล้วแต่นะมีความเป็นผู้นำมากกว่ามีความกล้าหาญมากกว่าฉลาดมากกว่าคนนั้นก็สามารถที่จะหาคู่ได้กว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย มันจะเป็นแบบนี้เสมอแต่ฮอร์โมนที่มันออกมาเนี่ยมันค่อนข้างชัดคนที่มีความเป็นผู้นำแม้กระทั่งไก่ ไม่ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ให้มันก็รู้ว่าไอ้ตัวนี้ผู้นำแม้กระทั่งควายแม้กระทั่งหมาป่า มันก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือจ่าฝูง แล้วไอ้จ่าฝูงเนี่ยมันสามารถปี้ใครก็ได้ แม้กระทั่งไก่สามารถที่จะหาเจออาหารแล้วจะจิกของที่ดีที่สุดกินก่อนเพื่อนนี่คือความเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเราลองดูซิว่าเราขาดข้อใดไป ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยหรือเปล่าหรือเขาทำอะไรแม่งก็ผิดไปหมด อ่ะเอาแบบนี้ละกันเอาเป็นว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจำไว้ว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่หาเงินเก่งเรื่องความรักอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีนี้จะฉลาดขึ้น จะมองอะไรเป็นภาพ ได้ชัดมากขึ้น นะถ้าตัดสินใจไม่ได้ทำไงดีจะเนบโทรหาหมอดูแต่จำไว้นะการดูหมอเนี่ยเหมือนกันถ้าไม่ป่วยไม่ต้องไปหาหมอมีบางคนอโหลอาจารย์ อีกกี่เดือนหนูถึงจะดูได้ไม่ป่วยไม่ต้องไปซื้อยาไม่ต้องไปหาหมอ จังหวะไม่ดีไม่ไหวแล้วอาจารย์รู้สึกว่าพลังหมดแล้ว นะแต่อาจารย์จะลดพลังหนูนะเอาเป็นว่า ถ้าดูดวงแล้วชีวิตรู้สึกมีพลังมากขึ้น รู้สึกว่าดีขึ้นดูแต่ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งหมดพลังว่ะไม่ต้องดู เพราะฉะนั้นการเลือกหมอดูการจะเลือกอาจารย์มีความสำคัญนะอาจารย์บอกเลยมีความสำคัญ นะเอาแค่นี้ แล้วท่านใดที่กำลังก่อร่างสร้างตัวเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อาจารย์บอกนะว่าแค่ 85% แค่นั้นที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อีก 15% อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้สำหรับคนที่ดีอยู่แล้วก็จะดีต่อไปนะแต่ใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ ที่อาจารย์บอก ก็หมายความว่าอาจจะมีการผิดพลาด กลับมาดูตัวเองตัวเรานี่แหละแก้ตัวเองได้เราไปแก้ใครไม่ได้เลยบนโลกใบนี้ ไม่ต้องไปควบคุมคู่ควบคุมลูกควบคุมเพื่อนไม่ต้องไปควบคุมใครเพราะเราควบคุมไม่ได้การกระทำของเราจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะบางคนตั้งสันนิษฐานตั้ง จิตอธิษฐานว่าอาจารย์เทพผมเนี่ยเอาตรงๆผมมีความบกพร่องในเรื่องหำ เพราะว่าผมเนี่ยปี้ผู้หญิงเนี่ยแป๊บเนี่ยไอ้เหี้ยอาจารย์อย่างนี้นะ2 ชั่วโมงเหรอไม่2 นาที2 วิอ้าวไอ้เหี้ยมึงต้องปรับปรุงด่วนนะไอ้อย่างเนี้ย บางครั้งบางคราวเราก็ต้องเสียสละ ถ้าผู้หญิงนานไอ้เหี้ยมีอะไรมั่งนิ้วเขาเบื่อแล้วไอ้เหี้ยลิ้นมึงไง จัดไปสิ เอาให้เขาไปถึงจุดออกกระสัมแล้วมึงค่อยตามไปเพราะอะไรเพราะมึง2 วิไอ้หนุ่ม2 วิ จัดเลยจินตนาการไปเลยยังไงดี bedroom ก่อนเลยจันเทพผมเนี่ยจะไหลตั้งแต่ bedroom ไปถึง living room เลยตั้งแต่ผมจะเลียตั้งแต่ห้องนอนจนห้องรับแขกเลยจันผมสัญญาผมจะให้ผู้หญิงที่ผมรักเนี่ยมีความสุขที่สุด จงตั้งบรรทัดฐานให้ดีนะแล้วชีวิตจะดีมากๆอันนี้ไม่ดีแก้อันนี้ไม่ดีแก้ นะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของ ไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วแหมมันก็จะต้องตกผลึกแล้ว เนี่ยท่านใดที่มีปัญหาเรื่องหำไม่แข็งหำแบบอันนี้ไม่ใช่ยาหลั่งเร็วหลั่งช้านะ มันช่วยให้หลอดเลือดไปขยายและมันมีสมุนไพร A B C D E F G มันทำให้องคชาตของเราเนี่ยมันเกิดการตื่นตัวมากขึ้นตื่นเต้นด้วย จำไว้ว่าเรื่องของเพศเนี่ยมีความสำคัญ การปี้มีความสำคัญ ถ้าไม่ให้ผัวปี้มันก็จะไปหาทางปี้คนอื่นเพราะฉะนั้นนี่คือกฎธรรมชาติผู้หญิงก็เช่นเดียวกันต้องเกิดการหลั่ง แต่ถ้าไม่ถึงสวรรค์ผู้ชายให้กินแฮร์รี่ผู้หญิงจะมีความสุข ตอนนี้970 บาท5 กล่อง หรือจะไปซื้อที่ Lazada นี่ก็ได้สะดวกดีนะพูดแล้วก็อยากกินข้าวไข่เจียวชิบหายเลยอ่ะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไร กระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์นะอาจารย์ขายมันอย่างเงี้ยพูดมันไปอย่างเงี้ยวนมันไปอย่างเงี้ยนะเพราะมันขายได้อยู่ กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ของอาจารย์เทพเนี่ยผ่านพิธีมหามงคลพุทธาภิเษก ผ่านพิธีปลุกเสกเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองทุกใบ10 รูดได้ทุกใบ อาจารย์เทพ สมัยเนี่ยเขาไม่ใช้เงินสดแล้วนะ อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าเงินสดยังไงก็ไม่มีหมด ยังไงก็ยังจะคงอยู่ ถ้าอินเทอร์เน็ตล่มหรืออะไรล่มไปสักทีเนี่ยคือหายแวบไปเลยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะทองคำก็ได้แต่นี่คือวัตถุมงคลเรียกทรัพย์นะจะใส่ไว้แบงค์2แบงค์ก็ได้หรือจะใส่ให้เต็มเลยก็ได้ตามใจ เพราะนี่คือเขาเรียกว่าวัตถุมงคลเรียกทรัพย์ รุ่นนี้ 13,900 อีกรุ่นหนึ่งรุ่นพรีเมียม รุ่นพรีเมียม 29,700 ราคายังปกตินะยังคงเดิม แล้วอาจารย์กำลังจะมีรุ่นใหม่มานะท่านใดที่มีความเชื่อหรือว่าศรัทธาพระพิฆเนศเดี๋ยวเราเจอกัน รุ่นใหม่นี้อาจารย์คิดมานานแล้วก็
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
เริ่มทำแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำ เขาเรียกว่า ไปโดนน้ำมนต์เอาให้ช่ำเอาให้จัด ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์บอกอย่างหนึ่งนะว่ากระเป๋าสตังค์เนี่ยมันเปรียบเสมือนอะไรที่อยู่ของเงินทอง ยังไงก็ต้องอิงหนังสือเล่มนี้ นะคุณคำได้เขียนหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตังค์ใบเดียว โดยยึดว่ากระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดี โดยยึดว่ากดคูณ200หมายความว่ากระเป๋า ของเราเนี่ยเอาไปคูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ที่เราจะได้1ปีภายใน1ปีถามว่าอาจารย์มีความเชื่อขนาดไหนมาก มากเพราะตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เชื่อกับเงินในกระเป๋าเนี่ยมันคนละเรื่อง แล้วอะไรที่มันจะทำให้เกิด ทำอะไรให้มันง่ายไม่ถึงกับไม่ได้มักง่ายนะแต่มันต้องมีตัวช่วยบ้าง การที่เราใช้จอบกับรถแบ็คโฮก็คนละแบบการที่เราจะปั่นจักรยานกับขับรถแรงๆไปมันก็คนละเรื่องเพราะฉะนั้นนี่เหมือนถ้าเป็นรถเนี่ยเขาเรียกว่ารถที่มีกำลังมหาศาล หลังจากที่อาจารย์อ่านเสร็จเขาบอกเลยว่าเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้น นะนี่คือ โรงแรมระดับ5ดาว เอาไว้เรียกทรัพย์เอาไว้เรียกเงินเรียกทองรุ่นนี้ 39,700 แล้วมันช่วยเรื่องอะไรภาพลักษณ์หนังแท้อย่างดีเลยอาจารย์บอกเลยซิปรูดได้ทุกใบ หนังแท้อย่างดีแล้วการเย็บเนี่ยเป็นการเย็บของอะไรวิศวกรเป็นคนตัดเย็บให้ งานทุกงานเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ารอยเข็มแต่ละรูเนี่ยเกิดการทำสถิติมาแล้วว่ากี่รูดีกี่รูไม่ดีแล้วมีความเนียบ ก่อนที่อาจารย์จะมีความเชื่อมากๆขนาดนี้ชีวิตมันก็ไม่ได้ดี ขึ้นแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เนี่ยบางครั้งนะ ไม่มีตังค์หรอกแต่ลูกอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเห็นน้ำทะเล ฮะ ก็บอกพ่ออยากไปเที่ยวทะเล ลูกคนที่สองเพิ่งเกิดตอนอาจารย์เนี่ยมีลูก4 คน คนที่สองเพิ่ง เกิดได้ก็เริ่ม เดินเริ่มวิ่งได้แล้วแต่คนแรกเนี่ยอยากจะเห็นว่าน้ำทะเลเนี่ย เห็นแต่ในโทรทัศน์ก็อยากจะไปแล้วยังไง อาจารย์รวบรวมเงินได้ทั้งหมดทั้งบ้านนะของอาจารย์ด้วยภรรยาอาจารย์ด้วย400 รถนี่แม่ก็ซื้อให้เอาไงวะตัดสินใจยังไงวะ ถ้าไม่ไปวันนี้พรุ่งนี้เราก็อาจจะไม่ได้ไป สัปดาห์หน้าเราก็อาจจะไม่ได้ไปเอ้ากูไปเว้ยตัดสินใจเติมน้ำมัน200ขับไปบางแสน สุดท้ายลูกก็ได้ไปเห็นน้ำทะเล แล้วก็ได้กินไก่ย่าง บางแสน นะ มันก็แค่นั้นเองแล้วสุดท้ายก็ตีรถกลับแล้วรอดได้ไงว่าจาก400มันนั่งตรงนี้ได้ไง มีอาจารย์ เก็บเงินไว้อีกฝั่งหนึ่งของกระเป๋าสตางค์ก็รอดไป นะอาจารย์แงะหมดเลยกระป๋องออมสินอะไรเนี่ยแงะมาหมดเศษตรงเศษตังค์เพื่อลูกว่ะเพราะเราไม่รู้หรอกพรุ่งนี้เพราะอุบัติเหตุก็เคยเกิดกับเราแล้วและเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรรีบทำเลยอาจารย์ตัดสินใจเอาวะ400กูผ่านมาแล้วไม่มีจะแดกก็ผ่านมาแล้วตัดสินใจหลังจากอ่านเสร็จเขาบอกเลยถ้าอยากจะเปลี่ยนการเงินนะให้เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋า แล้วการใช้กระเป๋าราคาแพงๆอย่างของอาจารย์เทพเนี่ยบอกเลยได้จัดว่าเป็นราคาที่ น่ารัก มันก็ต้องวัดกันหน่อย มันก็ต้องวัดกันหน่อยหลังจากอ่านเสร็จเนี่ยแหมไม่ว่าเขาบอกถ้าเศรษฐีใช้ได้ผลเราก็ใช้ผลเส้นเดียวกันโอ้โหแม่งก็เข้ามากระแทกหัวใจ เงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นเพราะโดยปกติจะเอาเงินยัดใส่กระเป๋า เอาวะ ประมาณสักช่วงใกล้คริสต์มาสแล้วอาจารย์ก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋าเลย ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แต่แพงไว้ก่อนเพราะอะไรเขาตั้งกฎคูณ200มาเอาวะคาไม่ดะตายเป็นตาย ก็ตัดสินใจซื้ออาจารย์ก็ทำตามที่เขาบอกเลยให้ใส่เงินไว้ให้เต็มนะมีเท่าไหร่เอาเท่านั้นใส่ไว้เต็มให้เงินเนี่ย จำกลิ่นกระเป๋าได้ ให้เขาจำที่อยู่เขาได้3 วันแล้วก็เอาออกมาใช้แบบปกติ มันเหมือนกับอะไร มันถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับควีนอลิซาเบธนะของอังกฤษ เขาไม่ใส่รองเท้ามือหนึ่งใส่รองเท้ามือสอง ถึงจะซื้อมาใหม่ก็ต้องให้คนใช้ใส่ก่อน กระเป๋าก็เช่นเดียวกันควรจะถูกใช้ ใช้ก่อนเอาเงินใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน บางท่านมีหิ้งพระเอาขึ้นหิ้งพระหลังจากที่อาจารย์ทำตามพิธีหมดแล้ว ผ่านมาประมาณครึ่งปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเลยชีวิตมันเหนื่อยชิบหายเลยนะแต่ก็มองจ้องดูกระเป๋าว่ามันก็มีความภาคภูมิใจที่เราเกิดมาแล้วเราได้ใช้ของดีๆ แล้วเขาก็บอกว่าคนขี้เหนียวสุดท้ายยังไงก็ไม่รวย หลังจากที่มีความเชื่อถึงมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ยังเชื่อว่าเชื่อเหอะว่าแม่งจะต้องเกิดขึ้นแล้วอาจารย์ก็เชื่อแบบนี้เชื่อแบบนี้เชื่อแบบนี้ผ่านมาครึ่งปีไม่มีแดก ฮะก็ยังไงต่อก็ไม่เป็นไรไงที่ผ่านมาแล้ว0 บาทก็0 สตางค์ก็ไม่มีมาแล้ว ผ่านไปประมาณสัก7 เดือน อาจารย์หาเงินแสนแรกได้คือช่วงอายุประมาณ40ต้นๆไม่เป็นไรเข้ามาเดือน7มีประมาณช่วงกลางผ่านกลางปีไปแล้วมีงานใหญ่3ประมาณไม่ประมาณอ่ะ3งานที่จำได้แน่ๆนะงานแรกคือร้าน ไม่ใช่เป็นผับหรอกมันเป็นบาร์เป็น open air เนี่ยก็เล่นกันแบบกีตาร์ตัวเดียวร้องแล้วก็มีฝรั่งเดินเนี่ยไอ้คนเดินมาก็ให้ทิปบ้างอะไรก็เล่นกลายเป็น2ร้านปกติเล่นร้านเดียวคือร้านโรดเฮาส์นะแล้วร้านที่2เนี่ยอยู่ๆเจ้าของร้านก็มานั่งดูอาจารย์เล่นแล้วก็ชวนไปเล่นร้านพี่ไหม เข้าทางเลิกเนี่ยประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มนิดๆก็ไปเล่นร้านนู้นประมาณเที่ยงคืน เนี่ยเล่นเที่ยงคืนเล่นประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงหรอก ก็เงินก็มากขึ้นงานที่2ที่เข้ามาก็คือเพื่อนรุ่นพี่ที่เล่นดนตรีด้วยกัน โทรให้อาจารย์ไปสอนเด็กที่ยามาฮ่าก็มีรายได้แต่นั้นสอนแค่2 วัน ต่อสัปดาห์ เหนื่อยชิบหายเลยบอกสอนเด็กโคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยเพราะอะไรเพราะว่า กว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็ตี 3ตี 4แล้ว6 โมงเช้าแต่งตัวอาบน้ำต้องไปถึงนู่นประมาณ9 โมงห้ามเกิน9 โมงครึ่งเหนื่อยขากลับก็นั่งรถเมล์ นะไม่ได้ประหยัดนะแต่ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน ก็ทำอย่างเงี้ยทำไปทำไป แต่อาชีพแรกที่เลิกก็คือสอนเด็กไม่เอาเพราะเหนื่อยมากไม่ได้นอนอาชีพที่3ที่เข้ามางานที่3งานใหญ่ๆที่เข้ามาคือ เพื่อนอาจารย์เนี่ย ที่เรียนไทยวิจิตรศิลป์ด้วยกันเนี่ยไทยวิ เรียน interior design เหมือนกันนะมันก็โทรมาหาอาจารย์ฮัลโหล ตูมา มีอะไรมึงมีอะไร มันก็สาธยายมันบอกเลยว่าเฮ้ย มึงทำ YouTube หรือเปล่าไอ้ตูมไอ้เหี้ย อาจารย์ก็ได้ตังค์เหรอ ไอ้มึงไม่เชื่อก็ข้างบ้านกูเนี่ยทำ YouTube รวยกันแล้วไอ้เหี้ยซื้อบ้านซื้อรถ มึงรีบมาเลยอาจารย์บอกมึงรีบมาเลยมันก็มาแล้วมันก็มาสอนอาจารย์อาจารย์ไม่เป็นคอมพิวเตอร์เลย แต่รู้เนี่ยไอ้คีย์บอร์ดเนี่ยมันมีตัวอะไรฟหกดเอกอาสวอาจารย์รู้หมดแต่ไม่เข้าใจเครื่องมือมันเพื่อนมันก็มาสอน อาจารย์เนี่ยเลิกงานมาถึงบ้านซ้อมทำ ตื่นขึ้นมาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงซ้อมทำทำแบบเนี้ยเดือนแรกไม่ได้เงินไม่เป็นไร เดือนที่สองทำ ไม่รู้ว่าเงินเข้ามาหรือยังนะมันก็บอกอ่ะมันก็เห็นตัวเลขเงินเข้ามาก็ทำไป ประมาณสักทำ YouTube ประมาณสักเดือนที่2เดือนที่3เนี่ยอาจารย์ก็เพื่อนก็โอนตังค์มาให้ 5,000 หรือว่า 6,000 เนี่ยจำได้ได้ค่าบ้านแล้ว ค่าบ้านที่เช่าอยู่ตอนนั้น 5,000 5,500 ได้แล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยแรงบันดาลใจแม่งเกิดว่ะใจแม่งเหิมว่ะเนี่ยอาจารย์ก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่เกี่ยวกับกระเป๋าก็ได้แต่ลึกๆแล้วอะ ไม่รู้เรายังมีความเชื่อว่ามันต้องเกิดจากสิ่งที่เนี่ยที่เขาเรียกว่า กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ หลังจากนั้นอาจารย์ก็เชื่อ แล้วพอใช้ไปนานอาจารย์รู้สึกว่ามันเริ่มเก่าแล้วอาจารย์ก็ซื้อใบใหม่ให้ใช้ใบใหม่ถ้าเรายังอยากใช้ของใหม่ใช้ของดีเงินทองก็เช่นเดียวกัน ซื้ออะไรใหม่ๆซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่ๆให้เขา ให้เขาอยู่เขาจะได้อยู่กับเรา ถึงแม้ว่าเงินทองจะออกไปแล้วสุดท้ายเขาจะกลับมาอีกแล้วจะไปชวนเพื่อนชวนฝูงมาอยู่กับเรารวย แล้วฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ 59,700 รุ่นนี้บอกเลยว่าใช้แล้วโคตรรวยโคตรเฮงนะ เอาแค่นี้ละกันเดี๋ยวอาจารย์ จะพูดถึงเรื่องของการบุญ การกุศลนะท่านใดอยากจะทำบุญร่วมกันซื้อรถวีลแชร์แพมเพิร์สให้กับพี่น้องผู้พิการ ก็ตามนี้เลย ทำแล้วต้องมีความสุขนะอย่ามีความทุกข์ทำแล้วรู้สึกสบายใจถ้าไม่มั่นใจให้อาจารย์เทพมึงน่าจะอมตังไปซื้อนมให้ลูกมึงแน่ไม่ต้องโอนมาตามนี้ขอแจ้งยอดหน่อยยอดล่าสุดอยู่ที่ 133,152.39 บาท39 สตางค์อาจารย์ดึงเงินไปครั้งที่แล้วเนี่ยบุญครั้งที่9เนี่ย 120,000 ซื้อรถวีลแชร์ไป40คัน ส่งไปที่ เชียงใหม่10คันอนามัยเชียงใหม่แล้วก็ไปส่งที่สภ.30คัน บุญนี้ไม่ใช่ขออาจารย์ บุญนี้พวกเรามีโอกาสก็ทำแม้กระทั่งขอทานยังให้โอกาสเราที่ทำความดีเลยนะและก็ฝากไว้อีกหนึ่งโครงการโครงการรับบริจาคของมือสองให้กับน้องๆสลัมคลองเตย ท่านใดอยากจะบริจาคเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเข็มขัดอะไรที่ยังใช้ได้ เข้ามาที่คอมเมนต์แล้วอาจารย์จะส่ง รายละเอียดให้ที่ราคา แฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน